ภาพเก่าบางภาพ มอบบางความรู้สึกให้ผู้เฝ้ามอง เหตุการณ์บางเหตุการณ์สร้างความสะเทือนใจแก่ผู้พบเห็น หลายสิ่งหลายอย่างผ่านไป เตือนให้ระลึกและตระหนักถึง เพื่อจะไม่ถูกตอกย้ำเช่นเดิม
ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับพายุนากิสนะ พายุนากิสคือพายุไซโคลน เป็นพายุที่เกิดในมหาสมุทร อินเดีย ซึ่งพายุนี้ ประเทศปากีสถานเป็นผู้ตั้ง โดยมีสมาคมของพายุไซโคลนร่วม ก็จะให้ชื่อแต่ละประเทศก็จะให้ชื่อแตกต่างกันตามท้องถิ่น โดยประเทศไทย ก็จะมีชื่อเป็นพวกอัญมณีเป็นส่วนใหญ่ สำหรับพายุนากิสนี้ก่อให้เกิดความสูญเสีย ต่อประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเอง พายุนี้มักจะก่อตัวในทะเล ทางด้านอ่าวเบงกอลตอนกลางแล้วก็เคลื่อน วกกลับเข้ามาสู่ประเทศพม่าและทางด้านตะวันตกของประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ ในช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคม เส้นทางของพายุนากิสนี้ โดยเกิด ในทะเล ในมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็เคลื่อนเข้ามาทางตอนกลางของอ่าวเบงกอลต่อจากนั้นก็วกกลับเข้ามา ที่ใกล้เมืองย่างกุ้ง ความแรงของพายุนี้ก่อให้เกิดความสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สินของประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นอันมาก สำหรับในประเทศไทยพายุไซโคลนนากิสมีผลกระทบเพียงแค่เล็กน้อย เข้ามาบริเวณทางด้านตะวันตก บริเวณแถว จังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงเที่ยงของวันที่ 4 โดยพายุนี้ โดยทั่วไป เราสามารถตรวจวัดได้จากภาพถ่ายดาวเทียม ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีค่อนข้างสูงเราสามารถใช้เรดาร์ติดไปกับดาวเทียม ทำให้เราทราบว่าฝนในบริเวณทางด้านไหนของพายุ มีมาก สำหรับในปัจจุบันนี้แผนที่อากาศ ที่เห็นตามสื่อต่างๆจะเห็นว่าก็จะมีกลมๆสีแดงๆที่มีลูกศร จากภาพนี้ก็คือพายุนากิสนั่นเอง พายุนี้เคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือมุ่งเข้าสู่ประเทศพม่า การเคลื่อนที่ของพายุนี้เข้ามาตามชายฝั่ง ของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศพม่า เข้ามาในเวลากลางคืนนะฮะ ประมาณเวลา 4 นาฬิกาตามท้องถิ่น ซึ่งเป็นเวลาที่ผู้คนในบริเวณประเทศพม่านี้ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงเวลาหลับนอน ทำให้ความสูญเสียค่อนข้างจะเยอะ จากภาพนี้แสดงความสูญเสียแต่ละเมือง วงกลมสีแดงคือความแรงที่สูงที่สุดที่เข้ามามีผลต่อ ลักษณะของน้ำท่วมที่เข้ามา จากภาพที่เป็นริมๆทางด้านขวา ก็คือเป็นลักษณะของปากแม่น้ำประชาชนอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะตามเกาะก็ค่อนข้างเยอะ ทำให้ความสูญเสียทางชีวิตค่อนข้างจะสูง ความสูญเสียนอกจาก จะทำให้สูญเสียทางทรัพย์สินแล้วยังมีผลต่อชีวิตรวมทั้งบ้านเรือนไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ ขนาดเรือยังสามารถล่มได้ โดยทั่วไปพายุก็สามารถเกิดได้ตลอดเวลา ในช่วงตามฤดูกาล ตั้งแต่เดือนเมษายน จนถึงเดือนพฤษภาคมก็มักจะเป็นพายุไซโคลนที่เคลื่อนเข้ามา ก็คงต้องตระหนักว่าเมื่อไหร่ ถ้าเกิดในประเทศไทยแล้วเราควรจะรับมืออย่างไร
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของภัยจากธรรมชาติ ความผิดปกติจากสภาพอากาศ ส่งผลให้ภัยพิบัติต่างๆ พัฒนาตัวเองมากขึ้น กลายเป็นโจทย์ ท้าทายความสามารถ ให้มนุษย์ได้ค้นหาคำตอบอยู่เสมอ